เดี๋ยววันนี้มาตามสัญญานะคะ เป็น CHY สูตร glow นะ คือ copy paste กันมาเลย แตกต่างกันที่ว่าตัวนี้เป็นเป็นสีออกส้มนะคะ นี่วาดไว้ที่หน้าเลย โอ้ เนื้อกลืนผิว เนื้อบางเบามาก บิ๊กไม่รู้บิ๊กคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่บิ๊กรู้สึกว่าเหมือนพับของรุ่น glow อ่ะ มันแอบดีกว่ารุ่น วันนี้พี่จะออกไปตะลุยไปซ่าด้านนอก น้อง CHY ทำให้พี่ผิวสวยแบบนี้ทั้งวันได้ไหม สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการคุชชั่น comeback ค่ะ มาในวันนี้นะคะ เป็นภาคต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่บิ๊กรีวิวคุชชั่นของ CHY ไปนะ เป็นตลับดำสูตร satin matte ตัวนี้นะคะ คือผลลัพธ์อึ้งว้าวซ่ามาก เดี๋ยววันนี้มาตามสัญญานะคะ เป็น CHY สูตร glow นะ มาในตลับที่ packaging สวยงามสีพีชส้ม สีนี้เรียกว่าสีอะไร ไม่รู้เหมือนกันเนาะ anyway ถ้าอยากรู้แล้วว่าคุชชั่น CHY สูตร glow กับคนหน้ามันผลลัพธ์จะว้าวจะจึ้งหรือเปล่ากดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กด Subscribe Channel bbingbig นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่าคุชชั่น CHY สูตร glow ผลลัพธ์กับคนหน้ามันจะเป็นยังไงค่ะ วันนี้เราอยู่กับ CHY Crystal Glow Cushion นะคะ สีที่บิ๊กเลือกมาก็เป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ สีเดียวกับตลับดำเลยนะ ตัวนี้เขาก็มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีเหมือนกับตลับดำนะคะ packaging นี่คือเหมือนกันเลย คือ copy paste กันมาเลย แตกต่างกันที่ว่าตัวนี้เป็นเป็นสีออกส้มนะคะ นี่พับเอยใดนี่คือคล้ายๆกัน ราคาวางขายนี่ก็คือเท่ากับตลับดำเลยนะคะ เดี๋ยวใส่ข้อมูลไว้ให้นะ ก่อนจะไปใช้จริงนะคะ เดี๋ยวมาพูดถึงคำเคลมดีกว่าว่าคุชชั่น CHY สูตร glow เขาเคลมเรื่องอะไรกันบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะคุชชั่น CHY สูตร glow เขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Luminous Genesis Pearl คือเป็นนวัตกรรมที่ทำให้ผิวเราดูเล่นแสงผิวสวยผิวอิ่มนะคะ นอกจากนี้นะคะ finish ที่ได้จากการใช้คุชชั่น CHY สูตร glow จะเป็น finish ที่เป็น glass skin เป็นธรรมชาติ ผิวเล่นแสงไม่โป๊ะ ไม่เมือก ไม่ฉ่ำเกิน เนื้อคุชชั่นนะคะเขาก็มาในคอนเซปต์ที่ต้องบางเบาสบายหน้าเหมือนกับตัวตลับดำนะ แต่ตัวนี้เขาไม่ได้เคลมว่าปกปิดประมาณระดับไหนนะ แต่เขาบอกว่าให้ผิวที่ดูเรียบเนียนเป็นธรรมชาติ มาดูกันว่ารอยบนหน้าบิ๊กที่เยอะแบบเนี้ย ตัวนี้จะเอาอยู่หรือเปล่า และสุดท้ายคุชชั่น CHY ค่ะ เขาบอกว่าเป็นคุชชั่นที่ล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวตลอดทั้งวัน แล้วก็มีค่าสารกันแดดเหมือนกับตลับดำเลยนะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกค่ะ ไม่รอช้ามาลองใช้จริงกันเลยกับคุชชั่น CHY ตลับ glow ค่ะ ขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้เห็นการปกปิด texture บนหน้านะ วันนี้ก็คือรอยฉ่ำมาก มาดูกันซิว่า CHY Crystal Glow Cushion ผลลัพธ์จะเป็นยังไงกับคนที่แบบหน้าปุขนาดนี้ คือตลับดำทำ performance ไว้ดีมาก คือคาดหวังนะว่าตลับสีสีนี้เรียกสีว่าอะไรดี สีพีชจะเลิศจะปังหรือเปล่า มากดไปหนึ่งโบ้มวาดไว้ที่หน้าเลยโอ้เนื้อกลืนผิว เนื้อบางเบามาก แก อ่ะ ตบตบเกลี่ยๆก่อน ดูการปกปิดนะ ตรงเนี้ยเบื้องต้นมีรอยดำอยู่ตรงนี้ก็คือปิดไปได้เลย อ่ะ จุดนี้บ้าง เอาจริงปะ การปกปิดนี่คือแทบจะไม่ต่างจากตลับดำเลยนะคะ ถือว่าเป็น cushion ที่ให้การปกปิดสูง ปกปิดจึ้งเลยนะ เนี่ย เก็บรอยต่างๆโอเคเลย ผิวกริบ และเนื้อก็มีความบางเบาสบายผิวเหมือนกับตัวตลับดำเลยนะคะ เนี่ย คือมันดูแบบเห็นปะ หน้าสองฝั่ง texture skin ของผิวอ่ะ มันดูไม่ต่างกัน แต่หน้าฝั่งเนี้ยมันดูผิวเรียบเนียน เก็บรอยต่างๆไปอ่ะ ดีเลย และความฉ่ำเล่นแสงดูดิ ไม่ได้ฉ่ำจนเกินไปนะ เอาจริง คิดว่าน่าจะรอดถ้าความฉ่ำประมาณนี้ แต่ก็ไม่กล้าเคลมอะไรเยอะ กลัว กลัวว่ามันจะไม่ work นี่นะคะ ลงไปแล้วครึ่งหน้าค่ะสำหรับคุชชั่น CHY สูตร glow นะ ผลลัพธ์เป็นแบบนี้เลย คือปกปิดดีเก็บครบทุกรอย เบลอผิวสวย finish ฉ่ำกำลังดีไม่มากไม่น้อยนะคะ เนื้อบางเบาสบายหน้ามาก performance เลิศอีกแล้วอ่ะ คือตอนนี้ให้เต็มสิบไม่หักเลยเพราะว่าผิวสวยมาก ดูผิวมันสวยจริง นี่ นี่ ทุกคนที่เห็นตาแดงเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ คือล้างหน้าแล้วโฟมล้างหน้ามันเข้าตา แต่เดี๋ยวถ่ายคลิปนี้เสร็จจะไปถอดคอนแทคเลนส์แล้วก็พักตานะคะ นี่ผิวสวยเลยเลิศปัง อ่ะ เดี๋ยวมาลงข้างหนึ่งกันค่ะ บิ๊กไม่รู้บิ๊กคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่บิ๊กรู้สึกว่าเหมือนพับของรุ่น glow อ่ะ มันแอบดีกว่ารุ่น Satin Matte คือเหมือนมันไม่กินเนื้อรองพื้นเท่าตลับดำอ่ะ เนี่ยมันไม่ค่อยกินเนื้อรองพื้นแล้วแบบกดเนื้อ cushion มา มันก็ลงไปที่หน้าเลยไม่ได้เหมือนแบบถูกดูดหายไปในพับเหมือนตัวตลับดำนะคะ ก็มีความสงสัยอยู่เหมือนกันว่ามันต่างกันเหรอ แต่ feeling การใช้งานเหมือนมันต่างนะ ชอบของอันนี้มากกว่า ตอนแรกบิ๊กบอกว่าการปกปิดมันใกล้เคียงกันใช่ปะ เอาจริงก็คือใกล้เคียงกันจริงแหละ แต่บิ๊กรู้สึกว่าของสูตร glow อะปกปิดได้ดีกว่าซะงั้น งงปะ เหมือนหน้ามันเนียนกว่าตัวตลับดำอะคือไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเนื้อหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วอาจจะเป็นเพราะพับที่มันไม่กินเนื้อคุชชั่นเท่าตลับดำ มันก็เลยให้การปกปิดที่มากกว่า อันนี้แบบคิดเอาเองนะ ใครได้ลองใช้แล้วก็ลองมาคอมเมนต์ดูบ้าง เพราะนี่หน้ามันแบบมันกริบมากอ่ะ มันมันเก็บรอยต่างๆได้ดีเกินอ่ะ หน้าเนียนสุดๆเลย ชอบ คือ CHY อยากทำดีเกินได้ปะ เพื่อนๆเขาจะไม่เล่นด้วยนะ เอาจริงกลับมารอบนี้ CHY คือปังมากอ่ะ ดูดิ สวย นี่ลงไปแล้วทั่วหน้า ไวปะ ไวมาก เพราะว่าตบแป๊บๆ ผิวก็เนียนก็กริบเลย ด้วย coverage ต่างๆ ด้วยเนื้อต่างๆ ที่เขาทำมาดีอ่ะ มันทำให้การแต่งหน้ามันเร็วขึ้นมากเลยนะคะ นี่ หน้าเนียนผิวเนียนสุดๆเลยนะ เก็บรอยต่างๆบนหน้านี่คือกริบ แต่ว่าเนื้อยังบางเบาสบายผิวอยู่นะคะ แล้วก็ finish ต่างๆ เอยใดนี่คือฉ่ำเล่นแสง glass skin ที่ถูกต้องมาก เบลอผิวก็ดีเนี่ยเห็นปะ รูขุมขนรูหลุมสิวนี่ดูตื้นขึ้นเลยอะ Amazing Thailand อีกแล้ว CHY แต่ไม่อยากจะชมเยอะ ตอนนี้คือให้สิบเต็มสิบอย่างที่บอกแหละ แต่ท้ายวันล่ะจะเป็นยังไง วันนี้บิ๊กน่าจะต้องไปใช้ชีวิตที่ค่อนข้างทรหดอดทนอยู่ เดี๋ยวมาดูกันเนอะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงกับคุชชั่น CHY นะคะ ขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาดู finish look กันค่ะ อันนี้เป็นผิวที่หลังจากใช้ฟองน้ำตบแห้งไปแล้วนะคะ ก็มันจะมีความบางลงแล้วก็ไม่ได้ฉ่ำเล่นแสงเท่าตอนแรกนะคะ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ เอาผิวมาให้เพื่อนๆดูว่าผลลัพธ์เป็นแบบนี้หลังจากใช้ฟองน้ำตบแห้ง กลับมาแล้วค่ะ finish look เป็นประมาณนี้เลย เป็นไงบ้าง แกผิวมันสวยดีมากเลยอะคือแบบ Amazing Thailand แต่คนหน้ามันแต่งหน้าแล้ว finish cushion matte หรือ glow finish สุดท้ายแล้วก็จะเป็นคล้ายๆกันนะคะ คือเป็นประมาณนี้นะ เพราะบิ๊กต้องเซตแป้งนะคะ วันนี้บิ๊กเซตแป้งด้วยแป้งฝุ่น Skintific เหมือนเดิมนะคะ บางๆ ใต้ตา T-zone นะ ได้ผลลัพธ์แล้วก็ผิวที่สวยแบบนี้เลยอะคือผิวสวยนะ สวยมากเลยอะวันนี้พี่จะออกไปตะลุยไปซ่าด้านนอก น้อง CHY ทำให้พี่ผิวสวยแบบนี้ทั้งวันได้ไหม ได้ไหม ได้นะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันท้ายวันนะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงยี่สิบสี่นะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีก สิบ ชั่วโมงข้างหน้าเนอะว่าหน้านี้กับคุชชั่น CHY รุ่น glow ด้วยนะ กับคนหน้ามันแบบบิ๊กอะผลลัพธ์จะยังปังแบบนี้อยู่หรือเปล่า ติดตามชมค่ะ กลับมาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสี่ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ผ่านไปแล้ว สิบเอ็ด ชั่วโมง กับคุชชั่น CHY สูตร glow ตัวนี้เลยทุกคน Amazing Thailand อีกแล้ว คือเมื่อวานว่าว้าวแล้วนะ กับคุชชั่น CHY สูตร matte ที่เป็นตลับดำนะ พอมาเป็นสูตร glow น้องตลับส้มตัวเนี้ย ผลลัพธ์ยังว้าวยังอึ้งอยู่เลย แล้วก่อนหน้าที่จะมาถ่ายคลิปนี้ให้เพื่อนดูอ่ะ ไปกินหมูกระทะมาด้วยนะแต่ว่าหน้าไม่เมือกเลยอ่ะ คือผิวสวยนะ ความมันอ่ะอาจจะมีเยอะกว่าตลับดำหน่อย ก็พอเข้าใจได้ เพราะน้องเขาคือคุชชั่นสูตร glow นะคะ แต่ผลลัพธ์คือเนี่ย ผิวมันสวยดีมาก ไม่คิดว่าหน้าเนี้ยจะเกิดจากคุชชั่นที่เป็นสูตร glow นะ CHY ไปทำอะไรมาคือ Amazing เกิน อาการหยือหยานี่คือแทบจะไม่มีเลยนะ แต่แอบมีตกร่องซอกจมูกบ้างนิดหน่อย แต่ไม่ถือสาแค่นี้พี่ไม่ถือสาน้อง เพราะว่าน้องเลิศเกินภาพรวมอะว้าว คือไม่คิดว่าน้องเขาจะให้ผลลัพธ์ขนาดเนี้ย เพราะว่าเพื่อนๆน่าจะรู้ดีว่าคุชชั่น glow กับหน้าบิ๊กอะน้อยมากที่จะแบบจะรอดนะคะ แต่ CHY สูตร glow ที่ไปปรับสูตรมาใหม่รอด เดี๋ยวมาซับหน้าด้วยทิชชู่ดูนะคะ ว่าจะมีหลุดมากน้อยแค่ไหนนะคะ ซับหน้าไปแล้วนะคะ หน้ากลับมา matte สวยเหมือนเดิมเลยนะ ไม่มี cushion หลุดหรือว่า cushion แหว่งเลย แต่ตรงหน้าผากนี่แอบจะมีเป็นแบบรอยอย่างนี้เบาๆ แต่ก็เข้าใจได้เนาะ เพราะเป็น cushion glow อ่ะ กับคนหน้ามันแบบมันก็อาจจะมีอะไรอย่างนี้ขึ้นมาได้ แต่ภาพรวมคือผิวสวยเลย มีแค่ตรงนี้เองนิดหน่อย ไม่ได้น่าเกลียด และมีหลุดติดทิชชู่เท่านี้นะคะ ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะ พอๆกับตลับดำเลย เดี๋ยวมาทดสอบกันกันน้ำกันเหงื่อจำลองกันนะคะ ว่าจะมีหลุดมากน้อยแค่ไหนนะคะ มาเริ่ม ฉีดน้ำจุกๆฉ่ำๆเหมือนเดิมนะคะ นี่ภาพรวมคือสอบผ่าน อ่ะ มาลองใช้นิ้วถูๆปัดๆดูบ้างจะเป็นยังไง ใช้นิ้วถูก็ไม่มีหลุดนะคะ เนี่ยหน้าไม่แหว่งนะ สอบผ่านละหนึ่ง ต่อไปเดี๋ยวจะมาซับหน้าด้วยทิชชู่อีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง ดูนะ ไม่หลุดนี่ ไม่หลุด กันน้ำกันเหงื่อสอบผ่านมาก ว้าวอ่ะ Amazing อ่ะ CHY ทำได้ไงอ่ะ คอมโบวันนี้ก็เหมือนเดิมกับเมื่อวานเลยนะคะ คือลงด้วย Moisturizing Mist ของ COSRX แล้วก็ตามด้วยกันแดดมิซูมิหลอดเขียว แล้วก็ลงด้วยน้องคุชชั่น CHY ตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นแป้งฝุ่น Skintific ตัวล่าสุดนะ ผลลัพธ์เป็นแบบนี้เลย คือว้าวอ่ะ มาสรุปการใช้งานกันดีกว่านะคะสำหรับคุชชั่น CHY สูตร glow ค่ะ แต่ละจุดมีให้คะแนนยังไงบ้าง หนึ่ง ในส่วนการปกปิดนะคะ ตัวนี้บิ๊กว่าแอบปกปิดได้ดีกว่าตลับดำนิดนึงนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะพับหรือว่าเป็นเพราะเนื้อคุชชั่น แต่เดี๋ยวเจอคลิป battle แน่นอน แต่วันนี้บิ๊กรู้สึกว่าลงไปที่ผิวแล้วอ่ะ มันมีความตึบมากกว่า มันให้ coverage ที่มากกว่านะคะ คือเก็บรอยได้กริบกว่าตลับดำ ภาพรวมคะแนนการปกปิดบิ๊กขอให้อยู่ที่ เก้าจุดเก้า เต็ม สิบ ค่ะ สอง ในส่วนความบางเบานะคะ ถึงแม้ว่าการปกปิดจะมากกว่า จึ้งกว่า เก็บรอยได้ดีกว่านะคะ แต่เนื้อยังมีความบางเบาสบายหน้า แล้วก็กลืนผิวได้ดี เห็นปะเนี่ย มันดูกลืนผิวมันดูเป็นธรรมชาติ มันดูไม่โป๊ะมาก ความบางเบาเอาไป สิบ เต็ม สิบ ไม่หักค่ะ สาม ในส่วนความติดทนนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสูตรโกนะ แต่ภาพรวมความติดทนดีเลย ผ่านไปแล้ว สิบเอ็ด ชั่วโมงไปกินหมูกระทะก็ยังติดแน่นทนนานดีอยู่ จะมีแค่ตามกรอบหน้าเนี่ย ตรงเนี้ยที่เป็น ลูกผมไรผมบิ๊กไปเกี่ยวเอยใดก็จะมีหลุดออกมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ภาพรวมคือโอเคสอบผ่านเลยนะ จุดอื่นไม่มีหลุดไม่มีไหลนะ ทดสอบการกันน้ำกันเหงื่อไปก็ติดแน่นทนนานดีไม่หลุด คุชชั่นคือกันน้ำดีไม่แพ้กับตัวสูตรดำเลย ภาพรวมความติดทนบิ๊กขอให้ เก้าจุดเจ็ดห้า เต็ม สิบ ค่ะ ข้อสี่ ในส่วนการควบคุมความมันนะคะ ตอนแรกคนหน้ามันแบบบิ๊กก็มีความหวั่นใจว่ามันจะเยิ้มจะเมือกหรือเปล่าสรุปแล้วไม่เลย คือเพื่อนๆก็เห็นว่าความมันก่อนที่จะซับหน้ามันก็มีขึ้นมาบ้างแต่ว่าไม่น่าเกลียดเลยนะคะ คือคุมมันดีกว่าคุชชั่นคุมมันบางตัว หรือว่าคุชชั่น matte บางตัวอีกนะ ความมันมีแบบหน้าแก้มขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะ แต่ว่าไม่เมือกไม่เยิ้ม คะแนนการคุมมันเอาไปเลยที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ค่ะ ข้อห้า ข้อสุดท้ายในส่วนความผิวสวยนะคะ ภาพรวมคือผิวสวยดีมากเลย อย่างแรกเลยสีคุชชั่นไม่มี drop ไม่หมองระหว่างวัน พอบิ๊กซื้อมาสีที่มันค่อนข้างพอดีหน้ามาก บิ๊กก็มีความกลัวว่าน้องเขาจะ drop จะหมองระหว่างวันไหม ไม่เลย การเบลอผิวต่างๆก็คือทำได้ดีเช้าจะหลดเย็นนะคะ ความเป็นธรรมชาติของเนื้อคุชชั่นนี่คือกลืนผิวดีมาก อาการหยือหยานี่คือไม่มีเลย แต่แอบมีตกร่องซอกจมูกอย่างที่บอกไปนิดๆหน่อยๆ แต่ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดนี่คือมองมุมเนี้ยผิวยังสวยอยู่เลย เป็นคุชชั่นสูตร glow ที่คนหน้ามันแบบบิ๊กใช้แล้วรอดนะคะ ไม่หยือไม่หย่าเลยอ่ะ ผิวสวยดีมาก ความผิวสวยนี่เอาไปเลยที่ เก้าจุดเจ็ดห้า เต็ม สิบ ค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับคุชชั่น CHY สูตร glow นะ บิ๊กบอกเลยว่าไม่น้อยหน้าคุชชั่น CHY สูตร matte เลย ตัวนี้ว่าจึ้ง ตัวนี้ก็จึ้งเหมือนกันนะคะ กับคนหน้ามันแบบบิ๊กคือสอบผ่านหายห่วงเนี่ยใช้ชีวิตให้ดู สิบ สิบเอ็ด ชั่วโมงนี่คือยังผิวสวยดีอยู่เลย คือเลือกยากมากเสียตังค์แน่นอนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามา battle ให้ดูเนาะระหว่างว่า สอง ตัวเนี้ยเลือกตัวไหนดีตัวไหนแบบผิวสวยตลอดทั้งวันเนาะเอาจริงมันก็ใช้ได้ทั้งคู่แหละเนาะอยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบ finish ตัวไหนมากกว่า แต่เดี๋ยวไม่พูดเยอะเดี๋ยวไปดูในคลิป battle นะ วันนี้นะคะ ดูมาถึงตรงนี้แล้วใครสนใจคุชชั่น CHY สูตร glow นะคะ YouTube Shopping มีปักตะกร้ามาให้แล้ว แล้วก็ใน description ไม่แน่ใจว่ามีลิงก์จาก Lazada หรือเปล่า แต่ถ้ามีเดี๋ยวแปะไว้ให้ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน อยากให้ Big Review Beauty Item ไหนอีกทำคอนเทนต์อะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย